พลิกชีวิตด้วยบุญกฐิน ตอน จากยาจกหน้าสลัม สู่มหาเศรษฐีเงินล้าน เส้นทางสู่ดวงดาวในชีวิตของใครหลายคน คงต้องใช้แรงกายแรงใจฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายและวิธีการหลากหลายแตกต่างกันไป แต่สำหรับคุณสมพรและคุณสมเกียรติเกาเล็ก ประธานบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัด เจ้าของกิจการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปในจังหวัดสมุทรสาคร บอกกับเราว่า มีเพียงเหตุผลเดียวที่ใช้เป็นหลักการและเป้าหมายในชีวิตอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าจะพบเจอเหตุการณ์วิกฤตคับขันเพียงใด คำเดียวคำนั้นก็คือ บุญที่สร้างความเชื่อมั่นในทุกย่างก้าวของชีวิตตลอดมา
คือครั้งแรกที่เราค้าขายประมาณปีหนึ่ง พอปีหนึ่งแล้วเราก็ มาเจอเทพบุตรก็เลยได้แต่งงาน พอแต่งงานแล้วก็ยังขายของชำอยู่ในบ้านสลัมหลังเล็กๆสลัมตรงนี้มันแค่ที่นอนอย่างเดียวที่นั่งที่เล่นไม่มีนะคะ ปีที่สองนะคะขายของผ่อนดีขึ้นแล้วก็ยังคือมันรู้สึกว่ามัน มันกำไรยังไม่ไม่พอ ยังไม่พอก็เลยอยากจะมาค้าค้าผ้า ก็อยากไปขายผ้าก็เลยนั่งรถไปคืนหนึ่งกับวันหนึ่งโดยที่มีคนแนะนำโดยที่มีประสบการณ์นะคะก็เลยซื้อมาเต็มคันรถแล้วก็คลุมผ้าใบแล้วก็เดินทางไปแต่ไม่มีจุดหมายนะเห็นเขาบอกว่าไปขายที่จังหวัดแพร่ภาคเหนือนะคะบ้านลองฟองแล้วก็แล้วก็ไปหลายๆบ้านแล้วค่ะก็ขายไปขายไปก็ไม่ได้ขายเลย มันเหนื่อยแล้วก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ตอนนั้นเงินในกระเป๋าก็ไม่มีละ มีประมาณสักประมาณห้าร้อยบาทหรือหรือพอซื้อข้าวกินแล้วก็เลยเอาเหรียญหลวงปู่เนี่ยที่เป็นล็อกเก็ตเหรียญเนี้ย ก็เลยยกขึ้นมามายืนมายืนแล้วก็อธิษฐานจิตว่า อธิษฐานจิตบอกหลวงปู่ว่าการที่เราเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราไม่มีทุนเลยมันก็ไปไม่ได้นะคะหลวงปู่ก็ให้หลวงปู่ได้ช่วยว่าได้ได้ขายผ้าได้ให้หมดเป็นอัศจรรย์ พอประมาณสัก พออธิษฐานเสร็จปุ๊บเราก็ไปอีกบ้านหนึ่งก็ขับไปอีกนิดเดียว พอจะขยับไปอีกนิดนึงก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามหลังมาจำได้ว่ามอเตอร์ไซค์คนนี้เป็นผู้ชายขับแล้วเขาก็มีปืนมาอยู่หน้าหน้าหน้า หน้ามอเตอร์ไซค์ด้วยก็มา มามาอยู่ข้างหน้าเลยมาจอดอยู่หน้าหน้ารถเลยบอกว่าแล้วคุณสองคนจะไปไหนเราก็นึกว่ากลัวนะนึกว่าโจรจะปล้นเราแล้วเราก็มีเงินแค่ขายได้แค่ยังไม่ถึงหมื่นเลยเราก็คิดในใจอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่า มาขายอะไรมาทำอะไรอ่ะก็บอกว่ามาขายผ้าค่ะ มาเป็นผ้าไหนดูให้ดูหน่อยสิแต่ว่าขายผ้าล่มอ่ะแล้วก็ไม่เป็นไรถ้างั้นไม่ต้องดูหรอกให้ไปบ้านเขา ให้ไปที่บ้านเลย พอไปที่บ้านเลยปุ๊บ เขาบอกว่า มีผ้ากี่กิโลเราก็บอกว่าประมาณ เจ็ดร้อยกิโลเจ็ดร้อยกิโลค่ะเขาก็ซื้อแล้วก็จ่ายเงิน ก็เลยเป็นอัศจรรย์ครั้งแรกที่ ตอนนั้นพรก็ที่ไปวัดนะก็ ก็มีความผูกพันกับวัดคือมีความสุขแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอานุภาพบุญเป็นยังไงก็ครั้งแรกเลยที่อธิษฐานจิต ก็เลยวันนั้นแหละที่อธิษฐานจิตแล้วก็อย่างนั้นมาก็ยิ่งมั่นใจในอานุภาพของบุญ แล้วก็ยิ่งผูกพันกับหลวงปู่ถ้ามีอะไรตอนนี้ก็ จะคุยกับหลวงปู่และจะขอหลวงปู่เป็นประจำ
กว่าจะมีวันนี้ที่บริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดก่อตั้งอย่างมั่นคง จนกลายเป็นดาวดวงใหม่ของวงการธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ก็เพราะความวิริยะอุตสาหะที่ประกอบด้วยปัญญารู้คุณค่าแห่งบุญรักบุญและทำบุญอย่างแท้จริงของคุณสมพรและคุณสมเกียรติเก่าเล็ก
แล้วก็พรก็นึกได้ว่าเอ๊ะถ้าเขาขายผ้าอย่างนี้แล้วเราก็อยากอยากจะเย็บผ้ามั่ง ก็เลยไปขอซื้อจากเก่ามาสี่สี่ตัว สี่ถึงห้าตัวนะคะแต่โดยตัวเองก็ ก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะคือตัวเองทำไม่เป็นแต่เชื่อมั่นในในบุญของตัวเองว่าทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยก็จะ ก็จะทำอะไรก็ ก็สำเร็จคิดแบบนี้นะคะโดยที่ไม่มีความรู้เลยก็เลยเอาเศษเศษผ้าที่ซื้อมานะประยุกต์ขึ้นมาเป็นกางเกงพอเป็นกางเกงแล้วก็แล้วก็รับออเดอร์มั่งแล้วก็ไปติดต่อรับออเดอร์มั่งดันมีคนมาสั่งซื้อ มีคนมาสั่งซื้อแล้วก็มีเศษผ้าที่เราทำอยู่นะประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเสื้อวอร์ม เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มโดยที่ไม่มีความรู้นะคะ
จนกัลยาณมิตรน่ะเขามาเห็นว่าเราเย็บเศษผ้าเป็นตัวขายเรายังทำได้เรามีปัญญาอย่างนั้นเขาเลยคิดว่าถ้า เรามีแหล่งเงินดีๆเนี่ย ก็คงจะไปได้ไกลเขาก็เลยแนะนำ ธนาคารให้ ธนาคารเขาเห็น คุณสมพรน่ะเขาบอกว่าดวงตา มั่นคงสดใส เขาก็มั่นใจเขาบอกพี่จะช่วย คือ เราก็งงว่าอานุภาพบุญน่ะมันก็แปลกเขาเห็นเราแค่นั้นน่ะเขาบอกว่าพี่จะช่วย อยู่ๆเขาก็อนุมัติเงินให้เรามาเราก็เลยมาสร้างตึกเลยสร้างตึกปุ๊บ เราก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราก็จดทะเบียนเป็นบริษัท เค พี ทำมาสำเร็จจำกัด นั่นเป็นจุดเริ่มต้น
พอสร้างตึกเสร็จแล้วก็ ก็จะมันก็ไม่มีทุนเลยอะแล้วจะมาทำต่อแล้วจะทุนที่จะมาจ่ายค่าแรงจะมาซื้อผ้าอะไรก็ไม่มีเลยมันต้องช่วยเหลือตัวเองก็คือก็ใช้ อธิษฐานจิตประจำเลยว่า ถ้าอย่างนี้ก็ขอให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อเงินสดเรามั่งแล้วเราจะได้หมุนไปเรื่อยก็ใช้บุญตลอดเวลาเลยเพราะว่าเราจะห่างจากบุญไม่ได้ถ้าถ้างั้นเราไม่มีทุนมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะตรงล็อกตลอด ก็คือว่าวันนี้มีคนนี้มาจ่ายวันนี้มีคนนี้มาซื้อวันนี้มีคนนี้เราจ่ายตอนนี้ไปมันจะพอดีในปีนั้นก็จะ หมดปีพอดีคือใช้จ่ายคล่องแคล่วแต่ว่า ปัจจัยที่เราขาดไม่ได้คือว่าเราเอาเงินกำไรจากตรงนี้บางทีก็เป็นทุนนะคะไปเติมบุญกับหลวงพ่อประจำ แล้วเราสมบัติมันก็จะเพิ่มพูนมาเรื่อยๆ มันก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอัศจรรย์แล้วก็พอปีสี่เก้าเนี่ย ปีนี้ก็ขายดีก็เลยนึกถึงภาพที่ตัวเองไปต่อคิว ต่อคิวถวายหลวงพ่อเลยภาพนี้จะชัดมากเลยวันนั้นก็ดีใจที่ว่าพอดีเราก็นึกถึงภาพนี้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่เนาะเราจะอยากได้เงินที่เหมือนเราเราคิดในใจนะอยากจะเหมือนกับไปถวายต่อคิวหลวงพ่อเนี่ย วันนั้นน่ะพอดีปีหกสิบพรรษาน่ะดันขายเสื้อเหลืองขายดีมากเลย คนที่มาต่อคิวซื้อเสื้อของเรานี่นะเหมือนกับที่เราไปต่อคิวถวายหลวงพ่อเลย อันเดียวกันเลยคนนี้เข้าแถวตั้งแต่โรงงานไปถึงนู่นน่ะเกือบถึงตรงปากซอยอ่ะ เข้าแถวกันน่ะ คือเราไม่ขายคนก็ต้องซื้อก็มาเฝ้าโรงงานเนี่ยเราทำงานนะถึงตีสองทุกวันเลย ทำงานถึงตีสองทุกวันแล้วก็ทำงานแบบว่าเลิศเบิกบานมันได้เงินสดนะนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยมาเฝ้ากลางคืนก็มาเฝ้านะคะมาเฝ้าที่โรงงานเนี่ยสามสี่เจ้าห้าเจ้าเฝ้าเอาเลยคือไม่ต้องแพ็ค ปกติตัดที่ได้นะบางทีเอาไปตัดที่ได้เองนับให้เขาไปเลยอย่างเงี้ยเราได้เงินสดเป็น ได้เงินสดวันนั้นน่ะเราก็มีทุนขึ้นมาทันที จากที่ทำหลักหลักพันก็มาเป็นหมื่นแล้วก็เป็นหลัก เอส พอหลัก เอส หนึ่งแล้วก็เป็นหลักห้า เอส ใช่ไหมคะแล้วก็มาหลัก เอ็ม พอ เอ็ม พอหลัก เอ็ม แล้วก็ แต่ก็ปลื้มแต่ก็ไม่ไม่สุดๆพอกฐินปีห้าสอง กฐินปีห้าสองก็ วันนั้นก็ได้ ได้มีปัจจัยทั้งทั้งโรงงานเลยมีสาม สาม เอ็ม แล้วก็ถวายจนหมดเลยหมดหัวใจอะ หมดหมดหัวใจเลยก็รู้สึกพอถวายแล้วก็มันก็ ปิติใจ ปิติใจน้ำตาไหล ไหลในในในวันนั้นแล้วก็กลับมาที่บ้านนี่ก็พอมานั่งนึกถึงภาพเนี้ย นึกถึงภาพนี้ก็น้ำตาไหลอยู่เป็นอาทิตย์เลย คือครั้งแรกเลยนะทุกครั้งที่ทำบุญมาก็ไม่เคยปลื้มอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่ปีทำถวายกฐินกับหลวงพ่อเนี่ยพอความปลื้มเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าคนที่ไม่เจอความปลื้มนี่ก็ต้องทำให้สุดๆต้องทำให้สุดๆเพราะเรารู้ว่าเรามีก้อนเดียว ในชีวิตเราก็ตั้งมาได้ตั้งหลายปีแล้วแล้วเงินบริษัทอย่างเล็กๆอย่างเราเนี่ย ก็มันไม่มีเงินเยอะแยะหรอกมันมีเต็มเนี่ยมีก้อนเดียวแค่เนี้ย เราจะถวายหมดแล้วเราเราไม่คิดว่าเราจะ เราจะข้างหน้าจะเป็นยังไงใช่ไหมเราไม่ได้คิดนะถวายหมดเลยหมดหัวใจหมดทุกอย่างเลยคือเราก็คิดว่ามัน คืออยากได้บุญอะนะอยากได้บุญอะบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติ พอเรา ทำบุญกฐินเสร็จแค่นั้นแหละ แล้วก็สินค้าเราออเดอร์เนี่ยมันก็ขายได้ ก็ขายได้เป็นอัศจรรย์คือบางเจ้าก็สลับมาซื้อเงินสดบางเจ้าก็อย่างเงี้ยก็หมุนไปได้เลย พอได้ที่ดินเสร็จแล้วก็มาอีกปีนึงอ่ะ ก็ได้ซื้อที่ดินใหม่ ก็โดยที่ว่าเงินมันก็เป็นอจินไตยเนาะเราก็ไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนกันก็ได้ซื้อที่ดินอีกแปลงใหม่ ที่ขายไปแล้วนะคะก็ได้ซื้อใหม่อีก ซื้อใหม่อีกได้เยอะกว่าที่เราถวายอีก มันก็เป็นอัศจรรย์มากเลย ก็ปีห้าสามที่ผ่านมา ปีที่แล้วเนี่ยก็อยากเป็นขุนพล เพราะเป็นกฐินเหมือนกัน เป็นกฐินใหญ่นะคะ ที่หลวงพ่อให้ให้ทำทำทองก่อนใช่ไหมคะ ทองสลักแผ่นก่อนใช่ไหม ก็ทำเต็ม ก็ทำเต็มแผ่นนะ ก็อธิษฐานจิตหลวงปู่ประจำ แต่พออธิษฐานหลวงปู่ว่า หลวงปู่ถ้าลูกได้เป็น ก็ลูกอยากเป็นขุนพลหลวงปู่ คือตำแหน่งอื่นลูกก็ยังไม่อยากได้หรอก อยากเป็นขุนพลหลวงปู่ ถ้าลูกมีบุญนะ ขอให้ลูกได้เป็นขุนพลหลวงปู่นะ ขอออเดอร์หลวงปู่เป็นอัศจรรย์ ขอแสนตัวก็ขอจริงๆ ขอแค่นั้นจริงๆ ก็ออเดอร์ก็เข้ามา ทยอยเข้ามา ทยอยเข้ามาก็ได้แสนตัว จริงๆ ก็ได้ทำ ขุนพลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ คือเบื้องหลังเนี่ย ความรู้ของเราก็ไม่มีอะไรมาก เราจะทำงานด้วย ด้วยที่ว่า คือเชื่อมั่นในบุญ เชื่อมั่นในบุญแล้วก็ แล้วเขารักหลวงปู่อ่ะ ก็คือหลวงปู่จะไม่ทอดทิ้ง คือขออะไรก็ ก็ได้ อย่างเงี้ย ก็ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็ กิจการก็หมุนเวียนไปด้วยดี ก็ จากปีสี่เจ็ดถึงวันนี้ก็ปีเจ็ดปี ปีที่แปดใช่ไหมคะ ก็กิจการงานเราก็เจริญรุ่งเรืองมาตลอด
ตั้งแต่ผมได้เห็นอานุภาพของหลวงปู่เรื่อยๆมาแล้วก็ได้เข้าวัดพระธรรมกายได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อ ได้เลิกเลิกเหล้า เลิกอบายมุขได้ก็เพราะหลวงพ่อ ผมรู้ผมรู้ว่า คือถ้าไม่มีหลวงพ่อ ก็ไม่มีผมวันนี้ ก็ไม่มีบริษัท เค พี ทำสำเร็จได้ คือคือ ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็เรียนหนังสือจบมา ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเป็นเจ้าของบริษัทคือเราจะจะถ่อมตัวเราว่า เราก็ความรู้ก็ไม่มาก แค่ปวสกับปวทอนุปริญญาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เกิดมาก็พ่อแม่ก็ฐานะธรรมดา ไม่ได้มีสมบัติมามากมายไม่ได้เป็นลูกเศรษฐี ก็ไม่ได้คิดว่าจะจะเป็นเจ้าของบริษัทได้เพราะยุคยุคที่เรายุคที่ผ่านมาเนี่ย
เจอยุคเอ็มไอเอ็มเอฟเป็น
มันเป็นยุคที่ ทำมาหากินยากอะแข่งขันสูง ซึ่ง มันเป็นผลมาจากบุญ ถ้าไม่ใช่เรื่องบุญก็ไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่ามันประจักษ์เลยว่าเราก็ทำมาปกติแต่ว่ามันผลที่ได้รับมันมันทวีคูณตลอดอ่ะมันก้าวกระโดดโดยอัศจรรย์ตลอด โดยมันมี มันมีพลังที่เรามองไม่เห็น คอยช่วยเราอยู่ตลอดที่ว่าให้เราค้าขายดี ชีวิตครอบครัวเป็นสุข มีธรรมะแล้วก็มีกำลังใจสอนธรรมะลูกน้อง ส่วนการทำบุญเนี่ยพอเข้าใจบุญแล้วก็คือ ว่ายังไงก็ว่าตามกันทั้งบ้านภรรยา เปิดเป้ามาเท่าไหร่ เราก็มองว่า ถึงเหรอถึงไหวเหรอไหว แล้วก็สาธุไปด้วยกัน แม้แต่ลูกเราสองคนเขาก็อนุโมทนาบุญด้วยตลอดคือปัจจุบันก็เป็นครอบครัว ธรรมกาย
โดยเฉพาะบุญทอดกฐินประจำปีที่ทั้งสองต่างตั้งตารอคอย เพราะรู้ดีว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น กับเหตุการณ์จริงที่ประสบกับตนเองของการทำบุญถูกเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ทุ่มเททำได้ด้วยศรัทธาประกอบด้วยปัญญารู้คุณค่าแห่งบุญ จึงได้ประสบกับเหตุการณ์สำคัญหลายครั้งในชีวิต ซึ่งเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ที่ขอยึดมั่นเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดในชีวิตตลอดไป